สวัสดีครับคุณผู้ชมกินง่ายอยู่ง่ายสไตล์เราโดย เอ็กซ์ สายลมร่วมกับ i Backpack นะครับวันนี้เรามีเมนู ปลาโอต้มข่าครับผมเครื่องปรุงมีอะไรบ้างติดตามชมกันครับสำหรับวัตถุดิบของเมนูต้มข่าปลาโอนะครับก็จะประกอบไปด้วยข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมกระเทียมแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงมะขามเปียกน้ำกะทินะครับแล้วก็ ขัดซะไม่ได้เลยก็คือปลาโอนะครับ นำตะไคร้มาทุบหน่อยนะครับ แล้วก็หั่น แล้วก็ข่านะครับ ข่านี้จะหั่นหรือจะทุบก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบเลยแต่นี้ผมขอหั่นนิดขอทุบนิดนึงนะครับ แล้วก็ อันนี้แบบคือ จะมีแบบที่หั่นด้วยนะครับ กระเทียมบุบนะครับ แล้วก็หอมแดงบุบนะครับ พริกชี้ฟ้าแดงบุบใส่เพิ่มความเผ็ดนิดหน่อยนะครับ ก่อไฟเลยนะครับ ตั้งกระทะเลยครับ จากนั้นก็ใส่กะทิลงไปเลยครับ หลังจากใส่กะทิเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ใส่ตะไคร้ได้เลยนะครับ ใส่ข่าเลยนะครับ แล้วก็หอมกระเทียมลงไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่มะขามเปียกลงไปนะครับ อันนี้คือสูตรสูตรสูตรผมนะครับอันนี้สูตรแนวปักใต้ก็คือใส่ขมิ้นลงไปหน่อยนึงนะครับให้ ต้มข่าของเราเหลือง แล้วก็ดับคาวด้วยนะครับปรุงรสด้วยน้ำตาลนะครับ แล้วก็เกลือครับผม เมื่อเราปรุงรสได้ที่แล้วนะครับน้ำเดือดแล้วก็ใส่ปลาลงไปเลยครับ อ่าตอนนี้เมื่อปลาเราสุกนะครับใส่พริกชี้ฟ้าแดงบุบลงไปนะครับเพิ่มความเผ็ดนิดหน่อยนะครับ อ่าแล้วก็ เติมใบมะกรูดเพื่อเพิ่มความหอมลงไปเลยครับ ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนนะครับ ทีนี้เราจะมาชิมกันนะครับว่าต้ม ต้มข่าสไตล์กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์ เอ็กซ์ สายลมจะเป็นยังไงนะครับ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับทั้ง Facebook Fanpage อ่า เอ็กซ์ สายลมแล้วก็ Facebook Fanpage iBackpack นะครับถ้า เพื่อนๆสนใจเพจท่องเที่ยวก็ Facebook Fanpage iBackpack นะครับแต่ว่าถ้าจะดูการทำอาหารไลฟ์สไตล์ก็ เอ็กซ์ สายลมนะครับ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเข้าหมดการชิมครับ อันนี้เราจะชิมนะครับ ชิมน้ำมันก่อนนะครับ หวานกะทินะครับแล้วก็มันแล้วเค็มนิดๆแล้วก็เปรี้ยวมะขามเปียก ทีนี้ขอชิมเนื้อนะครับ อืม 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 ไอ้ยะอร่อย อ่าขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ช่อง YouTube นะครับช่อง YouTube iBackpack Facebook Fanpage iBackpack และ Facebook Fanpage X สายลมขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ